อยู่กี่ชั่วโมงเดียววะเนี่ย4 ชั่วโมงอะถ้า4 ชั่วโมงก็2 ทุ่มเที่ยงคืนพอดีเป็นเวลาที่ดีพอดีปีใหม่พอดียันเช้าคงจะไม่ถึงเช้า นะครับยังไม่ถึงเช้า ไป ลุยเลยดีกว่าเราอย่าไปกลัว อ๋อพอ กดเล่นต่อปุ๊บก็มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอวะเฮียมึงปั่นแล้วเนี่ยพวกมึงอะอุ้ย เอาเฮ้ยเออวะอ๋อ นี่ไง อันนี้ฉาก2เล่นไปแล้ว กูต้องเริ่ม3นี่บท1มีแล้วเล่นแล้วเนี่ยต้องลงข้างล่างอ่ะ โอ้ยเฮียแม่งเออดีว่ะ ฮะบทที่5บาปทั้ง5คืออะไรวะ บทที่3คืออะไรวะกูงงมาใหญ่ไรเหี้ยดีๆเฮ้ย เลือกด่านแล้วไปบทที่3อันนี้เหรอ บทอ้าวแล้วทำไมมันมีบทอันนี้ด้วยวะ อ้าวทำไมมันมีบทที่5บาปทั้ง5บาปทั้ง5คืออะไรอ่ะ บท3บท3นิวรณ์ อะไรกูงงอ่ะ บท3อ๋อมึงมาโผล่ที่วัดเหรอนี่ไงหลังจากที่โดนเสียบไงอ๋อพระมา
อย่าเพิ่งลุกโยม
อย่าเพิ่งลุกโยม
เราเพิ่งรักษาแผลให้ อยู่นิ่งๆรอให้แผลสมานก่อนนะ
อ๋อ ว้าว
โอ้ นี่ผมอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนเลย
แล้วหลวงพี่เป็นใคร
เรียกเราว่าเณรเถอะ
ลูกพี่เป็นใครเนี่ย
เรายังไม่ได้บวชเป็นพระ
อ๋อเป็นเณร
โยมทำใจเย็นๆก่อน
โยมใจเย็นๆก่อนนะติม
เรารู้โยมประสบกับสิ่งใดมา จิตใจของโยมกำลังว้าวุ่นด้วยความเป็นห่วงภรรยา
ทำไมรู้อ่ะ
แต่โยมรู้ไหม
เฮ้ยทำไมเณรเก่งนะวะ
โยมกำลังอยู่ในภพภูมิแห่งจิต ถ้าจิตอ่อนแอโยมจะถูกกลืนกินด้วยภพภูมินี้
จริงปะเนี่ยแล้วเณรรู้ได้ไง
โยมต้องตั้งสติมั่นเพื่อรับมือกับสิ่งที่โยมจะเจอ
อ่ะ เนนรู้เรื่องที่ผมตามหาเจนด้วยเหรอ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้โยมเจนเคยมาหาเรา
ก่อนหน้านี้โยมเจนเคยมาหาเรา
เล่าเรื่องฝันร้ายและภูตผีปีศาจต่างๆที่ตามรังควานเขา
อ้าวเหรอ
แต่เรื่องที่เกิดอยู่นั้นเป็นเรื่องทางโลก
ฮะเป็นเรื่องทางโลกหมายความว่าไงอีเจนตายแล้วเหรอ
ไม่อาจจะไปยุ่งเกี่ยวได้มากจนเกินไปและไม่ใช่กิจของสงฆ์
เอาเหรอ
เราช่วยเท่าที่เราช่วยได้
อ๋อ
มีดเล่มนั้น
มีด
เราเป็นผู้มอบให้กับโยมเจนเพื่อปกป้องตัวเอง
อ๋ออ้าวพระเป็นเณรนี่เล่นของเลยนะยังไม่ได้บวชเป็นพระเลยมีมีดแล้วเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ
แต่ทุกอย่างมันก็เป็นเกินความต้านทานของโยมเจนจริงๆ
โอ้มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
อย่าโกเลยโยม โยมเพิ่งถูกทำร้ายสาหัสมานะ เราได้รักษาให้โยมแล้ว ในภพภูมินี้บาดแผลจะหายได้เร็ว
อ๋อหายได้เร็วด้วยถ้าอยู่ในภูมิภพนี้เมื่อหายแล้ว
เมื่อหายแล้ว โยมจงกลับไปในที่ของโยมเสียเถิด
เอาหายแล้วก็ไล่กลับบ้าน
มันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับเดน ผมเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออใช่มาอยู่ได้ไงวะกูงงอ่ะ
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม
โอ้นิวรณ์คืออะไรวะ <laughs> นิวรณ์เหรอคล้ายๆกับทวีหรือเปล่า
เมื่อตายไป ร่างกายย่อมเสื่อมสลาย จิตก็จะล่องลอยไปสู่ภพภูมิใหม่ หากแต่นิวรณ์เป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวสู่ภพภูมิถัดไป
อ๋อนี่คือมาใหม่แล้วเหรอ ฮะ
จิตที่ห่วงใย จิตที่ผูกพันกับโลก นั่นแหละคือนิวรณ์
เออ
เมื่อติดอยู่ในนิวรณ์แล้วก็ไม่อาจไปสู่สุคติ
เอ้า
จิตจะล่องลอยวนเวียนอย่างที่เรียกกันว่าผี
โอ้เป็นผี
โลกที่โยมอยู่ตอนนี้ก็คือนิวรณ์นั่นเอง
อ้าวกูเป็นผีไอ้เหี้ย
แล้วเจนล่ะครับเดน
เออ
เจนก็ติดอยู่ในนิวรณ์
แล้วเจนตายแล้วเหรอ
ด้วยเหรอ แล้วเราสองคนจะกลับออกไปยังไง
อ้าวเนียน
ที่จริงโยมทั้งคู่ไม่ควรเข้ามาที่นี่เลยนะ
อ่ะ นี่ว่าเฮ้ยนี่มันท่าน้ำนี่ เท่ากับมึงเดินแล้วมานี่มึงครบเลยอะไปดิ เจน อ้าวเจนตายแล้วแน่เลยเฮียชิบหายแล้ว ไอ้เจนไม่รอดแน่เลย ไงวะไม่มีคนเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีเกมไหม เอออ๋อกูมีอาวุธเต็มเลยทีเนี้ย นี่มึงออกไปไม่ได้ เนนไปไหนวะต้องหาเนนก่อน ไม่ใช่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 แล้วไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้ว ระวังผีดุเลยตัวเหี้ยอะไรล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เออเกิดอะไรขึ้นมือวะ
ปวดท้อง
เออปวดท้องเหรอ
ปวดท้องชิบหาย
เออปวดท้องชิบหายไปเน้น ฮะ อ้าว
โลก
ได้ไหม วางสิ่งที่เกิดขึ้น
เฮ้ย
ฮะ โอ้ ไอ้เหี้ยมี stand ด้วยสัตว์เอามาฟันมือกู <laughs> ขาด หนีอ้าวเปิดมาให้กูหนีเลยไอ้เหี้ยให้กูไปไหนเนี่ย กูหนีไปไหนล่ะฮะ ให้กูหนีเลยเหรอ อ๋อไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย หนีวิ่ง ติม วิ่งเร็วติม ไม่สู้ไม่ได้วะ ติมวิ่ง โอ้โหเลือดน่ากลัวยังเลยอ่ะ <laughs> น่ากลัวจิบหายเลยเลือด ติม เน้น เน้นช่วยด้วย เน้น มีพิษ เน้น เหนื่อยแล้วโอ้โหเหนื่อยเริ่มเหนื่อย อ๋อตาย คือ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นมือวะ
ปวดท้อง
ปวดท้อง รู้แล้วศพเส้นตึงนี่เองอ่ะอันแน่เพิ่งมาท่าแปลกด้วยเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเหรอ โอ้ออกมาก็ เริ่ม แล้วไอ้เหี้ยเริ่มแล้ว เฮ้ยอะไรวะไฟแดงๆ โอ้ย มีห้องน้ำด้วยไอ้เหี้ยมีขี้ด้วยอ่ะเน้นไม่รักษาความสะอาดห้องน้ำเลย นี่มีอะไรแบบไม่เกี่ยวกับห้องน้ำแน่ๆ กูว่าไม่ได้เกี่ยวกับห้องน้ำ โอ้ยเน้น เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้นี่มันตรงไหนเนี่ย นี่มันศาลาเนี่ย ศาลาวัดเนี่ย อ๋อเฮ้ยนี่มันศพเนี่ย มีศพได้ไงวะไม่มีคนเนี่ย หลุมศพเหรอ เฮ้ยไม่ใช่มันคือโลงศพนี่ โลงศพมันก็ต้อง มีศพสิ กี่ครั้งแล้วล่ะที่ผิดนัดในงานเยอะธุระไม่เสร็จโอทีนู่นนี่นั่นมากมายเล่าอะไรไปก็ หาว่าคิดเป็นตู่เป็นตาแล้วเองเนี่ยความเชื่อใจเคยมีกันมันหายไปไหนหมดไอ้ติมแล้วไม่โอเคกับบ้านนี้เลยรู้เธอรู้ไหมเนี่ยฮะแล้วไม่โอกับมันเลย ฮัลโหล1 2 3 4อ๋อ เฮ้ย มันนั่งว่ะ เฮ้ย ใครมาเหรอนี่เนี่ยไม่ได้แดกกูหรอกกูเข้าโบสถ์มาแล้ว ปิดประตูด้วยนี่แน่โอ้ easy ว่ะ <laughs> โอ้เนน โอ้มึงยังนั่งสมาธิไม่เลิกเลยเหรอเนน มึงยังยิ้มอยู่เลยเนี่ยเอาไปเนน สิ
เนนครับ ผมได้โลหะมาครบตามที่เนนบอกแล้วนะ
เออ
ทีนี้จะเอายังไงต่อ
ใช่เนียน
ดีมากโยม
ฮะ
ทีนี้เราจะทำพิธีซ่อมมีดให้
อืม
ว่าแต่ โยมพาใครมาเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
แม่เอ้ย
เราต้องใช้สมาธิในการทำพิธี
อ๋อ กูพาใครมาเหรอ
เต็มที่ตีมีดเล่มใหม่ไม่ได้
ถ้ามันคะฮะ
เนนครับไม่หาที่เลย
เน้น กูพาใครมาเหรอ
คาถาอะไรก็ไม่ไหวไม่งั้นคงไม่ต้องลำบากตีมีดหรอก
อ๋อ
<laughs> ครับ งั้นเดี๋ยวผมหาวิธีจัดการกับมันเอง เนนทำพิธีไปเลยครับ
ฮะ อ้าว
ว่าแต่เนนไม่มีของดีไปสู้พวกมันบ้างเลยเหรอครับ
ใช่ครับมึงไม่มีของเลยเหรอ
เราไม่มีหรอก
ตอนนี้เราไม่มีหรอก
จริงสิ มีลังใส่ตะปูสังฆวานอนอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ว่าคงพอช่วยโยมได้นะ
ครับผมกูไม่ได้พาใครมาเลยเนนน่ะ
ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเว้ย
แม่งเอาละได้เวลา survival มีพลังด้วยอ่ะเอาสัตว์เลยว่ะเต็ม มึงเก่งอ่ะ รู้สึกว่ามึงเริ่มเก่งแล้ว มึงเก่งเกินอ่ะติมออกจากวัดแล้วว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงปล่อยสายฟ้าด้วย ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ มันติมลูกผู้ชายพันธุ์ดีด้วย กำเนิดใหม่ผู้ชายพันธุ์ดี ออกทางไหนวะ นาน เท่าไหร่แล้วนะที่ต้องทนอยู่แห่งนี้เนี่ยจะตายก็ตายไม่ได้เนี่ยจะหลับก็ทรมานได้ อ้าวมันตายได้ไงวะมันพอดีเนี่ย ควาย มึงตายได้ไงวะ แม่ยิ้มเอ้ยเดินใหม่เลยเฮียเอาติดเอ้า ติดเฮียอะไรเนี่ย โอ้ แม่งเดินติด ไอ้เหี้ยหนักกว่าห้องน้ำอีกอันเนี้ย ติดได้ยังไง เอ้า มึงฟันไม่โดนนี่ ทำไมมันเริ่มใหม่เลยวะ คือเกม มึงโหดเกินอ่ะไอ้เหี้ยมึงโหดตรงที่มึงเริ่มใหม่นี่แหละ ห้องน้ำอ่ะโอ้โหเริ่มร้อนแล้วว่ะ มันร้อนนะเนี่ยแบบเนี้ยน้ำฟันว่าวนี่คือชาร์จเป็นชาติอะ